ส
สวัสดีคร
วัสดีค่ะวันนี้ค่ะ
ับ
นุ่มๆค่ะ
ไอ้นุ่มๆมันชื่อเขาครับนุ่มๆจ้ะ
นิ่มๆค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
จะมาปอกทุเรียนค่ะ
เอาอี
คุณครูบอกว่าทุเรียนจะหนามแหลม
เหรอคะอ่ะกินได้เลยค่ะป๊าป๊าซื้อมาให้
ไม่เอาหนามแหลมมากเดี๋ยวกินแล้วติดคอ
เซญ่าเคยกินทุเรียนไหมคะ
ไม่เคย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
เออแต่หนูไม่อยากกินกินมันแรงอ่ะกินมันแรงอ่ะกินมันแรงอ่ะ ไปที่ไหนแบบเนี้ย
เพื่อนๆชอบกินทุเรียนกันไหม
ไม่ชอบ
นี่ป๊าป๊ามีอาวุธด้วยเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาอาวุธก่อน
มีด
ตื่นเต้นจังเซญ่ากินทุเรียนครั้งแรกป๊าป๊าไม่ได้กินทุเรียนมาหลายปีแล้วนะ
ชอบไหมล่ะ
ก็อร่อยดี
เอาดี
แล้วเซญ่าล่ะ
ตักตักกินมากๆมันจะไม่ดีนะไม่งั้นเราจะเป็นร้อนในนะ
โอ้ใครบอก
ครูไง
ป๊าก็ไม่เคยปอกนะ
เป็นเหรอ
ว้าว ว้าว
มันที่ถือแบบนี้เลย
เซญ่ากินได้แล้วลูกป๊าปอกให้ละ เนี่ยผมกินกันแบบนี้
เปล่ามันต้องตัดก่อนดิใครจะกินทั้งหนามอ่ะ
โอ้ทุเรียน อ่ะ
ไม่เอาหนูไม่ชอบกิน
อันนี้ของย่า
หมดละ เอาไปเลย
อันนี้ของย่าอันนี้ของป้า
ไง
อ่ะไหนไหนลองลองดมดูก่อนกลิ่นเป็นยังไงไหนลองบอกเพื่อนๆเลย
เหม็นมากเลย
กลิ่นหอม
เหม็นมากไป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 อ้วก
อะไรเนี่ยหอมอ่ะ นี่หมอนทองเลยนะเธอ อืมอร่อยอร่อยมากเลยนี่เป็นการชิมทุเรียนครั้งแรกในชีวิตของเซญ่า เดี๋ยวเราไปเล่นกัน
อืม โอเคโอเคโอเค
อ่ะนุ่มๆ
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
ไม่อร่อยเหรอ ชอบไหม
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะทุเรียนมันมีรสชาติยังไงไหนบอกเพื่อนๆหน่อย
มันมีรสชาติแบบแข็งมาก มันไม่อยากกินมันอีกเลยอ่ะไม่เคยกินขนมปังแข็งนะคะ มันแข็งมันทุเรียนมากอ่ะ
มันไม่ใช่ขนมปังมันทุเรียนสุดท้าย
ไม่
คำสุดท้าย
ไม่ แล้วป้อนป๊าป๊าเลยนะ
อืมโอเค เคี้ยวๆเดี๋ยวบอกเพื่อนๆสิเป็นยังไง
มันหวาน
ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบรสชาติเหมือนอะไร
ทุเรียน
เพื่อนๆกินไหม มันก็อร่อยดีนะ ป้าไม่ได้กินมานานแล้วอ่ะ อย่าบอกว่าไม่อร่อยเลยล่ะ ทุเรียนเจ้าเนี้ยไม่แพงด้วย ป้าไปซื้อมาจากตลาด ให้เซญ่าชิม
อืม อืม
อ้าวเซญ่าหนีไปเลย ไหนมาอธิบายเพื่อนๆอีกทีว่า ทุเรียนกินยังไงเร็ว
ต้องปอกก่อนนะคะไม่ใช่กินทั้งหนามแบบป๊าป๊านะคะหนามขึ้นตรงหูเลยอะ
เอาไม่ใช่กินแบบนี้เหรอฮะ
เปล่า มันพักเลย
มันผักเลยเหรอมันผักอะไร มันผักอะไร
ผักบุ้ง
ผักบุ้งโอเค เดี๋ยวป๊าป๊ากับเซญ่าจะไปกินทุเรียนกันต่อนะคะวันนี้อืมนม วันนี้ ขอลาไปก่อนอย่าลืม
กดแชร์ กดแชร์กดไลค์กดแชร์
วันนี้
กระดิ่งเรียบร้อยดูดูดูให้เธอนะแค่
มาจุนจุนจุน
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย